สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้เจอกับใบเตยที่นี่ที่เดิมทุกวันนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกัน วันนี้มาทำคลิป Pick a Card นะคะ แบบ random มาสุ่ม energy สุ่มเช็คพลังงานนะคะ เขาคนนั้นคิดถึงกันบ้างไหมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะเขาคนนั้นนะคะยังคิดถึงกันบ้างไหมนะคะ วันนี้เราจะมาส่องใจเขากันนะ เราจะมาส่องใจเขากันใช้สำรับนี้ในการส่องจิตส่องใจคนคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยเขาคิดถึงกันบ้างไหมคิดถึงเราไหมนะคะ คนที่เรานึกถึงคนที่เราถามถึงคนที่เรานึกถึงตอนนี้นะคะ คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะ คิดถึงคุณบ้างไหมคิดถึงกันบ้างไหมนะคะ ไปดูกัน ใครยังไม่ Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ใบเตยด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดติดตามกด Subscribe ร่วมสมัครสมาชิกในช่องนะคะทำ time stamp ให้ใบเตยนะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจใบเตยขอขอบพระคุณมากๆเลย ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ถามถึงคนคนนั้นนะคะ คนคนนั้นคนคนไหนคนที่เงียบหายไป คนที่ไม่พูดไม่จาหรือว่าเป็นคนที่เรานึกถึงคิดถึงอยู่นะคะ ไปดูกันเลย ไปดูก่อน ทำไมถึง เชื่องช้านะคะ ทำไมถึงเฉยเมย เฉยชากับเรา ทำไมไม่พูดไม่จา หรือทำไมทำให้เราสับสน สรุปว่าเขาคิดยังไง เขาคิดถึงกันบ้างไหม หรือเขาเป็นยังไงนะคะ ไปส่องเขาซิ คุณกับเขาอาจจะอยู่ในราศีตุลก็ได้นะคะ หมายเลข7นะคะ หมายเลข11ราศีกุมค่ะ ไปดูต่อ เอิร์ธ 26 อาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยก็ได้นะคะ กันนะคะ หมายเลข 6 26 11 และ 7 นะคะ ตุลกุมนะคะธาตุดินแล้วก็ราศีกันธาตุลมด้วยนะคะธาตุลมหมายเลข 25 นะคะ ธาตุไฟหมายเลข 13 ค่ะ ราศีเมษนะคะหมายเลข 1อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาเป็นวันเกิดนะคะเป็นเดือนก็ได้หรือลัคนาราศีก็ได้ธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะคะแล้วก็จะเป็นตุลนะคะกุม กันเมษนะคะประมาณนี้ถ้ามี ก็น่าจะเป็นเรื่องของคุณนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าเขาคนนั้นคิดถึงกันบ้างไหมคิดถึงเราบ้างไหมไปดูซิ โอ้ย เหน็บหนาวหัวใจนะคะเหน็บหนาวหัวใจ โดดเดี่ยวเดียวดาย ลึกซึ้งอ่อนไหว เจ็บปวดหัวใจ อยากขอโอกาสนะคะ ตอนนี้เขาเองก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวเป็นช่วงเวลาที่เขาเองก็พยายามที่จะไปเริ่มต้นนะคะใช้ชีวิตในด้านต่างๆนะคะด้วยตัวเขาเองการที่ไม่มีเราหรือการที่ห่างหายจากเราไปหรือการที่อยู่ไกลกันนะมันทำให้เขาเองหวั่นไหวนะคะวูบไหวในใจ เหงาหนาวนะคะห่วงใยแล้วก็คิดถึงนะคะคิดถึงคุณนะ เขาเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะพูดไม่เก่งอธิบายไม่เก่งนะคะแสดงความรู้สึกไม่เป็นนะเขากับคุณน่าจะอยู่ไกลกันมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะถามว่าอยู่ไกลกันเนี่ยเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดค่ะมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดมันเต็มไปด้วยความเสียใจมันเต็มไปด้วยความ ช้ำใจอะนะใบเตยไม่รู้ว่าคุณกับเขาตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะคะแต่ทุกครั้งที่คุณกับเขาอยู่ไกลกันอ่ะเขาเองก็อยากจะติดต่อคุณอยากจะพูดคุยกับคุณตลอดเวลาอยากจะสานสัมพันธ์อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแต่มันเหมือนกับเขาเองคุยไม่เก่งพูดไม่เก่งอะ คือแบบถ้าได้เจอได้พาคุณไป เที่ยวพาคุณไปทานข้าวอารมณ์ประมาณว่าถ้าเจอกันทุกวันอ่ะมันก็คงจะทำให้เขาเองอ่ะกล้าที่จะพูดกล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น แต่ตอนนี้สิ่งที่ใบเตยเห็นก็คือ เขาทำได้แค่รอเวลา รอโอกาส รอให้มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขารอนะคะรอให้มันมีปาฏิหาริย์เรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นเขาเองทำได้แค่รอทำได้แค่เหมือนกับแบบถ้าจะกว่าจะเดินทางมาเจอกันได้ก็ต้องใช้เวลาอารมณ์ประมาณนั้นนะคะแล้วเขาก็ เหมือนคุณเองอ่ะไปมีผลกับความรู้สึกเขาค่อนข้างมาก คุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในสายตาของเขาในความรู้สึกของเขามีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อน เขาเองชอบคุณนะชอบคุณมากด้วยแล้วก็มีความชอบที่รุนแรงด้วยนะคะ ไม่ได้แค่เหมือนไม่ได้คุณไม่ได้คิดไปเองไม่ได้รู้สึกไปเองนะแต่เขารู้สึกชอบคุณจริงๆ คุณทำให้เขาเองเหมือนกับมีพลังกายพลังใจมีกำลังใจอ่ะที่จะทำสิ่งต่างๆอ่ะ คุณทำให้เขากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะนะคะ แล้วเขาเองรู้สึกคิดถึงห่วงใยถ้าตอนนี้ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์แล้วต่างคนต่างเงียบไปแล้วคิดถึงนะ ไม่ลืม เหงา ไม่มีคุณอะเหงาโคตรเหงาเลย แล้วก็แบบรู้สึกห่อเหี่ยวจิตใจมันเหมือนกับ อารมณ์ประมาณว่าไปอยู่ท่ามกลางสายลมสายฝน แล้วไม่มีร่มให้กางอะ อารมณ์ประมาณนั้นอยากติดต่ออยาก take action อยากพูดคุยอยากสื่อสารอันนี้กรณีที่จบกันไปแล้วหายกันไปแล้วเงียบกันไปแล้วนะคะคิดถึงใจจะขาดสุดสวัสดขาดใจอารมณ์ประมาณนั้น <laughs> จริงๆถึงเขาจะดูทื่อๆดูไร้ความรู้สึกเขาก็มีหัวใจนะคะเพราะว่าคุณคือแสงสว่างในใจเขา คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าสดชื่นสดใสนะคะนะประมาณนี้นะคะเขาเองอ่ะต้องการคุณ ปรารถนาที่จะมีคุณในความสัมพันธ์ในชีวิต แต่ถ้าตอนนี้นะคะยังไม่ได้จบกันยังคุยกันอยู่นะคะ3วันดี4วันไข้บางวันก็เงียบบางวันก็พิมพ์ไปบางทีก็ไม่ตอบ บางทีก็เฉยเมยนะคะอยากจะบอกว่าเขาเองเป็นช่วงที่เขายุ่งวุ่นวายในเรื่องของการหาเงินอยู่ มีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ช่องว่างทางสังคมที่คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันในบางเรื่องทำให้เขาเองคิดว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาสำหรับเขาแต่หลักๆเลยตอนนี้ใบเตยว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงิน กำลังหมุนเงินกำลังหาเงินกำลังขมักเขม้นตั้งใจทำมาหากินทำมาหาเงินอยู่ต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะนะ ดูต่อดูต่อ เขาอยากจะบอกอะไรคุณ เขาชอบคุณนะ ทำไมคุณดูเจ้าชู้จังเลย หรือคุณอาจจะมองว่าเขาเจ้าชู้ก็ได้ เขารอเวลาที่จะมาเจอคุณนะคะ แว้นๆมาเจอคุณนะคะ เขาชอบคุณนะ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันเลย ถ้าเคยเจอกันตัวเป็นๆแล้วเนี่ย เขายังไม่ลืมเลยนะ สีผม กลิ่นตัวนะคะ หรือรอยยิ้มนะคะ แววตาที่สดใสของคุณ เขาชอบคุณแล้วเขาก็รู้สึกดีมากๆที่ได้เจอคุณ เป็นโชคดีของเขาจริงๆที่ได้มาเจอคนแบบคุณ นะ เขาห่วงคุณนะ เขาไม่อยากให้คุณไปยิ้มให้คนอื่น เขาไม่อยากให้คุณไปคุยกับคนอื่น เขาอยากให้คุณมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นนะคะ หนึ่งในใจคุณจะต้องเป็นเขาเท่านั้น คุณเลอค่าสำหรับเขาเสมอ แล้วเขาก็ส่องคุณตลอดนะ ถ้าไม่ได้คุยกันเนี่ย เขาส่องคุณตลอด เขาจ้อง เขามอง พฤติกรรมของคุณเนี่ยเขาดูตลอด แล้วเขายังรักคุณเสมอ ยังรู้สึกชอบ ยังรู้สึกดีกับคุณเสมอ 10 เต็ม 10อ่ะ ถ้าเคยให้10ตอนนี้ก็ยังมี10อยู่อ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้โรแมนติก ไม่ได้อ่อนหวาน ไม่ได้อ่อนโยน แต่เขาก็ชอบคุณรักคุณ แล้วเขาเองถ้าทำให้คุณรู้สึกเสียใจ เขาก็อยากจะขอโทษคุณ ขอโทษที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกจากเขา เขาเองพัฒนาความสัมพันธ์ไม่เก่ง เขาเองไม่ได้เป็นคนที่ perfect เลอค่าอะไรเลย เขามีข้อเสียมากมาย เขามีจุดด้อยมากมายที่เขาเองยังแก้ไขไม่ได้ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาเองอยากจะขอโอกาสกับคุณ อยากจะให้คุณให้อภัยเขาในบางเรื่องที่ผิดพลาดไปนะ ถ้าต่างคนต่างเงียบไปเขาเองอะรู้สึกผิดตลอดเวลานะคะ รู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวัง เสียใจตลอดเวลานะคะ แล้วก็เจ็บปวดรวดร้าวนะคะ เจ็บเป็น10ดาบอะ <clears throat> ถ้าเป็นช่วงที่เงียบไม่ได้คุยกันอะ หรือมีช่วงหนึ่งที่หายกันไปเงียบกันไปอะเขาเสียใจมากๆ แล้วเขาไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเขาเปลี่ยนตัวเองอยู่ ถึงมันจะยากก็ตามนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะ เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในเวอร์ชันใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็น8ไม้8คทานะคะ แล้วก็มี1ถ้วยนะคะ แล้วก็มี ในส่วนของ9ถ้วย1เหรียญนะคะ เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้จะตาย แล้วเขาไม่อยากปล่อยให้คุณหลุดมือไปนะคะ ยังไงเขาก็จะกลับมาหาคุณอีกครั้งอย่างแน่นอน แล้วเขาจะทำให้ดีที่สุดนะ เขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะ take action เขาจะติดต่อคุณนะคะ คุณเห็นไหม เนี่ยนะ มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้น เป็นไพ่ของการขอโอกาส นะ แล้วเขาก็รักคุณมากๆนะคะ ชอบคุณมากๆ อยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ เพราะคุณคือสิ่งดีๆในชีวิตของเขาที่เขาก็ไม่ได้อยากให้ปล่อย เหมือนไม่อยากให้ปล่อย เหมือนไม่อยากปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ ขอให้คุณกับเขาโชคดีก็แล้วกันนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ